ทุกคน กินไปสักพักนึงละลืมเปิดกล้องไหม <laughs> มาทุกคน พอดีแบบ <coughs> เมื่อกี้รถเก็บขยะมาทุกคนก็เลยแบบว่า สวัสดีครับกินกับบอลบอลบังคับโค้ชแฟนเพจวันนี้ได้ ส้มตำครับทุกคนส้มตำมะละกอหรือส้มตำบักกอนะครับทุกคนกินกับไก่ย่างแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็มีนี่ครับทุกคน ข้าวเหนียวมาเป็นติ๊บครับทุกคนมา หิวข้าวครับทุกคนมาแซ่บๆตำกันวันนี้กินข้าวเหนียวเนาะ วันนี้ฉันจะกินข้าวเหนียวกับส้มตำ <laughs> กับไก่ ย่างมาเป็นตัวครับทุกคนมา คุยส้มตำนำกันเลยทุกคน นัวนัวส้มตำ ทุกคน กินไปสักพักนึงละ โอ้ย ลืมเปิดกล้องไหม <laughs> มาทุกคน พอดีแบบ <coughs> เมื่อกี้รถเก็บขยะมาทุกคนก็เลยแบบว่ากดหยุดไว้เนาะ แล้วพอไปแล้วจะถ่ายใหม่ก็ลืมกดกินเลยทุกคน <laughs> โอ้ย กินจนไก่มดคืบเป็นครึ่งตัวละทุกคน นี่แหละอุปสรรคของคนเฮ็ดคลิป กว่าจะได้แต่ละคลิปกว่าจะได้หนึ่งคลิป วัตถุดิบ ก็ต้องไปใช้จ่ายใช้สอยทุกคน เตรียมมา ทำคลิป บางท่านก็ดีหน่อยทุกคน FC เหนียวแน่น วิวก็ดี รายได้ก็เยอะ ส่วนเรานะ <laughs> อย่าพูดถึงเถอะทุกคน เดือนหนึ่งก็ น้ำปูน้ำปลาผงชูรส ข้าวปลาร้าขวดนึงก็ยังไม่ได้อยู่ <laughs> แต่ก็เฮ็ดไปพี่น้อง คนเราจะอยู่ได้ เพราะมีความหวังเนาะทุกคนเนาะ ก็หวังเล็กๆ คือส้มตำมันนัว น้ำปลาร้ามากเลย ขออภัยสุพี่น้องเลย แซ่บ แซ่บนัวหลาย ส้มตำไก่ย่างของแท้นะทุกคนนะ ยังไง แซ่บหลายทุกคน เอาละครับ พอส่ำนี้นะครับ กินแซ่บนะครับ บ่ได้กินจุนะครับทุกคน จั่งใดมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย